Challenge ใช้เงิน 1,500 บาท 30 วัน วันที่ 10 ทุกคนวันนี้จีค่อนข้างจะขี้เกียจแล้วก็ยุ่งด้วยจีก็เลยจะกินไข่เจียวง่ายๆ แล้วก็เหลือแจ่วมะนาวที่ทำไก่อบวันนั้นจีก็เอาไปแช่ตู้ไว้ แล้วก็จะเอาออกมากินคู่กับไข่เจียวนะทุกคน ใครลองแล้วบ้าง เป็นเมนูที่ง่ายมากแต่ก็คืออร่อยเลยอะทุกคนจีชอบกินด้วย ถ้าใครเพิ่งเข้ามาแล้วก็มาเจอคลิปนี้เลยอะทุกคนให้ย้อนกลับไปดูคลิปซื้อของเข้าตู้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นคลิปแรกของ challenge นี้ เพราะบางทีคนที่เขาเพิ่งเข้ามาดูเขาก็จะงงนะว่าจีอะซื้อของมาจากไหนทำไมไม่คิดเงินก็คือคิดนะทุกคนมันอยู่ในงบ 1,500 บาทนั่นแหละรายละเอียดต่างๆ ก็อยู่ในคลิปซื้อของเข้าตู้นะ ไปดูกันได้เลย เพราะว่าจีบอกไว้หมดแล้วแนะนำให้ดูทุกคลิปเลย
แต่
มันจะได้ต่อเนื่องกันนะ มาดูกันว่าจีใช้ชีวิตแบบประหยัดยังไง พอนั่งทำงานเสร็จจีก็จะมาแพ็คของนะ ทั้งสติกเกอร์แล้วก็น้ำพริก พอดีมีออเดอร์น้ำพริกเข้า ที่จีขายเขาก็จะเรียกว่าน้ำพริกจอกนะ จะมีรสชาติปลาร้าปลาย่างตาแดงแมงดา แล้วก็จะมีพริกแกงใต้กับพริกลาบเหนือด้วย ส่วนน้ำพริกที่ไว้ทำน้ำพริกอ่องก็มีขายนะทุกคน ถ้าเกิดใครอยากได้ก็แจ้งมาได้เลยพอแพ็คของเสร็จแล้วเราก็ไปส่งของกัน วันนี้จีจะแวะตลาดด้วยนะ จีจะซื้อดอกไม้ไหว้พระกับกะหล่ำปี ดอกไม้ไหว้พระก็ราคา 5 บาท กะหล่ำปีหัวนี้ก็คือราคา 10 บาท ไปกินมื้อเย็นกันเลยดีกว่า เห็นหม้อแบบนี้ก็คือมาม่าแหละใช่ไหมทุกคน จีว่าทุกคนเดาออก บอกเลยว่าวันนี้ค่อนข้างจะขี้เกียจไม่อยากทำอะไรนะ เพราะว่าจีนึกเมนูไม่ออกว่าจีจะทำอะไรกิน ก็เลยอ่ะกินมาม่าไปเลยแล้วกัน ถ้าถามว่าทำไมต้องกินในหม้อนี้ก็คือมันทำให้อร่อยขึ้นอ่ะจริงๆนะ และอีกอย่างคือง่ายมากต้มในหม้อกินในหม้อไปเลยง่ายสุดๆ พอเห็นคลิปแล้วก็หิวเลยอ่ะอยากกินอะไรร้อนๆ มาสรุปยอดกันวันนี้จีไปตลาดแล้วก็ใช้เงินไป 15 บาท ก็เลยเหลือ 658 บาท